สวัสดีครับวันนี้ผมเบียร์ กันเองนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสาระความรู้เกี่ยวกับการซ่อมแม็คโคร แบคโฮแม็คโครเล็กนะครับ ตามที่ทุกคนอยาก รู้ เรื่องคลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ มอเตอร์สวิงนะครับซึ่งมอเตอร์สวิงเนี่ยมันใช้ในการขับเคลื่อนหมุนของรถแบคโฮแม็คโครนะครับตัวเนี้ย เรามาดูใกล้ๆนะครับมอเตอร์สวิงมันมีหลายอย่างมากนะครับมันมีชุดที่เป็นปีมีเบรกนะครับมีเบรกในตัวกับไม่มีเบรกในตัวพอดีตอนแกะเนี่ยลูกน้องแกะผมไม่ได้มาดูนะฮะตัวนี้ตัวนี้มีอาการอะไร
ซีลรั่ว
ซีลรั่วนะครับซีลซีลคอตรงนี้รั่วนะครับซึ่งซีลคอรั่วน้ำมันก็จะแห้งหมดนะครับมันจะเป็นชุดเกียร์ลักษณะเดียวกับตัวเดินเลยฮะมันไม่มีอะไรเวลาเราทำนะครับ คือ มายังไงไปอย่างนั้นนะครับมายังไงไปอย่างนั้นซีลตัวไหนไม่มีตัวนี้เราแปลงมาแล้วใช่ไหม นะจัดการแปลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ดูตัวนี้เป็นมอเตอร์ของคูโบต้า รุ่นไหน ด้านหลังเนี่ยฮะตัวนี้นะครับ ซึ่ง แกะมาเพจมีรอยพอดีพวกเพจวาล์วเนี่ยมีรอยก็เลย เลยอ่าให้แลบเอาแลบขัดเอามันยังขัดใช้ได้นะครับไม่มีอะไรก็มีนิ้วเนี่ยครับไอ้พวกปั๊มนิ้ว ปั๊มนิ้วหรือที่เขาเรียกนิ้วนี่นี่ส่วนนี้ฮะนี่นี่ส่วนนี้ดูใกล้ๆนี่ครับส่วนนี้แหละ มันไม่ใช่ขนาดความโตนะครับมันเป็นลักษณะของเนี่ยเหมือนนิ้วเหมือนนิ้วนิ้วมือคนอย่างเงี้ยฮะเหมือนลูกโม่ปืนเนี่ยแหละเนี่ยเขาเลยเลือกนิ้วนะครับถ้าเป็นปั๊มเฟืองมันจะลักษณะเฟืองอย่างเงี้ยขบกันเขาเรียกเรียกปั๊มเฟืองไม่ใช่ขนาดของปั๊มนะครับว่าเป็นนิ้วเป็นหุ่นอะไรไม่ใช่นี่นิ้วนิ้วคือตัวนี้ฮะ แล้วเดี๋ยวตอนประกอบเดี๋ยวตอนประกอบ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงว่ามันจะประกอบยังไง หลักการคือมายังไงไปอย่างนั้นแต่นี่มีการกินเสื้อนิดนึงแล้วเนี่ย บดเสื้อแล้วก็มีอาการเฟืองเขาเรียกเฟือง เฟืองสึกนะครับเฟืองสึกก็ลวดเชื่อมเฟืองอัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวไปบดใส่กับเฟืองเฟืองเดิมนะครับเชื่อมเฟืองแล้วก็เจียเจียว ไม่มีอะไรถ้าเกิดจะสั่งใหม่ก็ได้แต่ว่าทีนี้ รถมันก็ มันไม่มีอะไรอ่ะมันสามารถทำได้นะครับรถรถเราไม่ต้องไปกลัวอะไรนะครับทำได้ทำ นะครับรถอะไรทำได้หมดรถของเราเองทำได้ครับคิดอะไรนึกอะไรจินตนาการอะไรอยากอยากได้อะไรทำ ถ้าไม่แน่ใจโทรมาปรึกษาได้โทรมาปรึกษาได้ตลอดนะครับถ้าผมไม่รับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมโทรกลับถ้าผมยังไม่โทรกลับโทรมาอีกรอบนึงอย่างนี้นะครับใช้ใช้วิธีนี้เอานะเพราะว่าเอ่อทุกในทุกๆวันเนี่ยมีคนเขาสงสัยเขาโทรมาตามโทรหาผมตลอดทั้งวัน ผมก็เลยบางครั้งติดคุยกับสายนู้นสายนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นฝามอเตอร์นี่พวกวาล์วนะครับวาล์วต่างๆนะครับวาล์วควบคุมเกี่ยวกับการกันกลับการอะไรแรงดันนะครับพวกนี้ บางครั้งการทำก็ไม่ต้องไปเข้าใจอะไรมันมากนะไม่เข้าเข้าใจอะไรมันมากลองดูฮะ ลองผิดลองถูกดูนะครับ บางครั้งอ่าคือของพวกเนี้ย มันไม่มีศาสตร์อะไรที่แน่นอนฮะเราเรียนรู้เอาเรียนรู้เอาเดี๋ยวประสบการณ์มันจะเข้ามาเองนะครับอย่างรถของเราคันเดียวเนี่ย สมมุติว่าพี่มีรถหนึ่งคันนะฮะ รถของเราคันเดียวเนี่ยยังไงก็ไล่จนนะมันจะหนีไปไหนไม่ได้ยกเว้นรถบางรุ่นที่ผมเคยบอกนะครับว่าอย่าไปเล่นมันเลยอย่าไปเล่น ห้ามเล่นอย่าเข้าไปยุ่งนะนะครับใครที่เชื่อก็ โชคดีไปแต่ใครไม่เชื่อก็ถ้าใครไม่เชื่อก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเอาตามนั้นเลยนะครับแล้วแต่ใครเพราะว่า สายใครสายมันเขาเรียกสายใครสายมันนะครับแต่ผมเป็นช่างผมก็รู้ดีว่าอะไรคืออะไรนะครับแล้วผมก็ไม่มีรับลวงพรางไม่มีรับลวงพรางอะไรทั้งนั้นบอกหมดโทรมาถามบอกหมดถ้าผมรู้นะผมบอกหมดเลยผมไม่มีอะไรทั้งนั้นนะวิดีโอคอลคุยก็ได้นะครับ เอาตามนี้นะครับ ส่วนวันนี้มอเตอร์สวิง ซีลคอรั่ว แต่บางทีเจออย่างอื่นปุ๊บก็เปลี่ยนไปเลย เห็นแล้วก็เปลี่ยนไปเลยทำไปเลยมันจะได้จบอันนี้รถของเราเองไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามต่างๆนะครับสำหรับวันนี้คลิปสาระความรู้เกี่ยวกับแมคโครแมคโครแบคโฮนะครับขอบคุณมากครับเบียร์ กันเองครับขอบคุณครับ